สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้หนูแหม่มจะมาทำขนมไทยนะคะ เป็นขนมเม็ดขนุนไส้ถั่วกวนนะคะ ที่เห็นในกระมังนี้ก็คือ ถั่วผ่าซีกนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้แล้วประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ พร้อมนึ่งนะคะ ในการล้างถั่วนะคะ เคล็ดลับก็คือว่า เราจะล้างถั่วให้สะอาด ให้สีเหลืองๆที่เคลือบมากับถั่ว ให้ออกให้หมดนะคะ ล้างจนน้ำใส แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง จะทำให้ถั่วนั้นเวลานึ่งจะนิ่มนะคะ แล้วก็สุกง่าย ไม่แข็งกระด้างนะคะ ก็มานึ่งถั่วกันนะคะ ใช้ผ้าขาวบาง วางรองไว้ที่ซึ้งนะคะ หลังจากนั้นก็นำถั่วส่งขึ้นจากน้ำให้สะเด็ดน้ำนะคะ วางไปที่ผ้าขาวบางที่ซึ้งนะคะ จะสังเกตว่าน้ำถั่วที่น้องแหม่มซาวขึ้นมานะคะ จะเป็นใสน้ำใสนะคะ เราต้องล้างน้ำถั่วให้สะอาดนะคะ ถั่วจะได้ไม่มีกลิ่น แล้วเราก็ใช้มือนะคะ เกลี่ยเบาๆนะคะ เกลี่ยถั่วให้ทั่วซึ้งนะคะ เวลานึ่งจะได้สุกเสมอกันนะคะ ก็เจาะรูนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้ไอน้ำอากาศขึ้นมานะคะ แล้วก็ผ้าขาวบางปิดบนเลยค่ะ แล้วก็นำฝามาปิดไว้นะคะ แล้วก็นำขึ้นนึ่ง สามสิบ นาทีค่ะ รอถั่วสุก ในระหว่างที่เรานึ่งถั่วนะคะ รอถั่วสุกเราก็มาคั้นกะทิเตรียมไว้เลยค่ะ ก็ใส่น้ำทีละนิดนะคะ แล้วก็ขยำนวดนะคะ ให้หัวกะทิออกมานะคะ จะได้เข้มข้นค่ะ ก็ขยำนวดไปนะคะ แล้วก็มากรองใส่กระชอนค่ะ แล้วก็บีบคั้นเอาแต่น้ำนะคะ เราก็จะใช้ น้ำกะทิประมาณ สองกิโลนะคะ หรือว่า สองพัน มิลลิลิตรนะคะ ก็คั้นค่ะ ก็นี่ก็เป็นน้องแย้มนะคะ มาดูทำขนมนะคะ ถั่วที่นึ่งไว้ก็สุกพอดีเลยนะคะ คั้นกะทิเสร็จก็นี่เลยค่ะ ถั่วก็จะนำไปปั่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ หลังจากที่เราปั่นถั่วละเอียดแล้ว น้ำตาลทรายเราก็จะใส่ประมาณโลกับสองขีดนะคะ ส่วนถั่วก็จะใช้ประมาณอยู่ที่แปดกรัม แปดร้อยกรัมนะคะ เราก็นำขึ้นตั้งไฟกวนนะคะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมาก ไฟกลางๆ กวนไปเรื่อยๆอย่างใจเย็นนะคะ ไฟก็อย่าใช้แรงมาก หลังจากนั้นที่เราคนน้ำตาลทรายกับถั่วเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะพร้าวขูดลงไปนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณ เราก็ใส่มะพร้าวขูดลงไปด้วย เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ขูด เราใช้ขูดขาวนะคะ เราใช้ขูดขาว เพราะว่าถ้าใช้ขูดธรรมดา มันจะมีกากอะไรดำๆติดนะคะ ขนมเราก็จะใช้ขูดขาวค่ะ หลังจากที่เรากวนมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ทุกอย่างก็งวดจนได้แบบนี้นะคะ ถ้าเขาได้ที่แล้วก็จะจับตัวเป็นก้อนแล้วก็จะติดกระทะหน่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้แรงมากนิดนึง ก็ประมาณอีกห้านาทีก็จะได้ที่แล้วนะคะ ก็จะตักใส่ถาดไว้แล้วก็ไปปั้นเป็นรูปวงรีกันค่ะ ก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรวมกันเป็นก้อนแล้วก็ร่อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ถาดแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็ตักใส่ถาดไว้ แล้วก็หยิบมาให้ได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณหยิบมือนะคะ แล้วเราก็ ปั้นคลึงให้เป็นวงรีนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จัดทรง จัดทรงให้เป็นวงรีคล้ายเม็ดขนุนนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ขนุนของเราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พักให้เซ็ตตัวให้แห้งก่อนจะไปชุบนะคะ สูตรนี้ก็ได้สองถาดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ